เพราะมึงอ่ะมึงตัวเดียวเลย
มันเหมือนคนที่ทะเลาะกันมานานมากอะแล้วเหมือนแบบเราไปทำความแค้นอะไรกับเขาขนาดนั้นเลยอะ
เปิดใจจอยบียอนด์ ควงแหวดศรีนครสวรรค์น้องสาวฮายอาภาพรพร้อมทนายความ คุณกรกฎเสือรัก ตั้งโต๊ะแถลงข่าวที่ Channel 8 Thailand ชี้แจงหลังถูกตลกดังด่ากราดไล่ลงจากเวทีไม่ให้ขึ้นแสดงในงานวันเกิดกำนันจังหวัดสุพรรณบุรี โดยเธอเล่าว่าตัวเธอเองมีคิวขึ้นร้องเพลงหลังจากวงใหญ่ลง ขณะที่เธอจะขึ้นร้องเพลงก็มีพิธีกรตลกมาขวางทางหน้าบันได พร้อมทำกิริยาไม่เหมาะสมด้วยการชี้หน้าพูดจาหยาบคายข่มขู่กระโชกโฮกฮากเสียงดังทำให้ตัวเธอเกิดความอับอายค่ะ
นั้นนะคะเจ๊ก็ไป งานวันเกิดของผู้ใหญ่ท่านหนึ่งที่จังหวัดสุพรรณนะคะแล้วก็จะมีคิวขึ้นในการร้องเพลงเนี่ยก็หลังจากวงใหญ่ลงนะคะแต่ตอนแรกถ้าเกิดจะไปก่อนเนี่ยเจ๊ก็อาจจะได้ขึ้นก่อนทีนี้เขาบอกว่าคิวจะหลังสุดวันนั้นก็เจ๊ก็ไปถึงประมาณ 2-3 ทุ่มในขณะที่เราจะขึ้นร้องเพลง ก็มีพิธีกรตลกคนนี้นะคะมาขวางอยู่ตรงหน้าบันไดแล้วก็ ทำอากัปกิริยาเหมือน หน้าตาไม่ค่อยยิ้มเท่าไหร่อะไรเงี้ยก็สวนไปสวนมาแล้วก็ชี้หน้า แล้วก็พูดจาถ้อยคำเหมือนหยาบคาย ข่มขู่อะไรประมาณนี้กระโชกโฮกฮากเสียงดังตะโกนทำให้คนในบริเวณนั้นเนี่ย หันมามองเราให้เกิดความอับอายนะคะแล้วก็รู้สึกว่า เราไม่อยากที่จะร้องเพลงแล้วค่ะประมาณแบบนี้ค่ะฟีลมันเหมือนแบบ เสียใจอยากร้องไห้ อยากกลับอะไรประมาณนี้หนูก็เลยกลับไปที่รถ ค่ะ กลับไปที่รถเสร็จก็หนูจะกลับบ้านจะกลับบ้าน ก็ พี่ผู้ใหญ่ที่เป็นคนให้หนูไปร้องที่จะเซอร์ไพรส์กำนัน เขาก็ไปตามหนูบอกว่ายังไงก็ต้องร้องแต่หนูร้องไม่ได้เพราะว่ามันมีการ เขาเรียกอะไรไม่ให้ขึ้นกันอยู่เงี้ยแล้วมาชี้หน้าดูเงี้ยหนูก็อายเขาอ่ะแบบ ใช้ถ้อยคำใช้กิริยาที่แบบ เหมือนแบบพอพูดดังมากๆแล้วเหมือนจะโผล่เข้ามาแล้วก็พี่คนนึงเขาเป็นคนล็อกตัวไว้มันรู้สึกกลัวพี่เข้าใจไหมหนูก็เลยจะกลับบ้านแล้วพี่ผู้ใหญ่เขาก็เลยไปตามหนูที่รถเขาก็บอกว่ายังไงก็ต้องร้องทีเนี้ยที่ทำไมถึงหนูถึงได้ร้องก็เพราะพี่เขาไป ไล่
พูดที่ว่าหยาบคายไม่ดีเลยอะไรอย่างเงี้ย
พูดได้ มันแบบสัตว์เลื้อยคลานอ่ะแบบของผู้ชายของลับมึงอีอะไรอย่างเงี้ยอีอะไรอย่างเงี้ยคือมันเหมือนคนที่ ทะเลาะกันมานานมากอ่ะแล้วเหมือนแบบเราไปทำความแค้นอะไรกับเขาขนาดนั้นเลยอ่ะด้วยความมึนเมาที่ ดื่มน้ำเปลี่ยนนิสัยเข้าไปก็เลยมีความแบบ โมโหเนื่องจากว่าก่อนหน้าที่เขาจะด่าหนูเนี่ยมีผู้ใหญ่คนหนึ่งมาชี้หน้าหนูบอกว่านี่เหรอจอยบียอน หนูก็ อ๋อค่ะสวัสดีค่ะ จอยบียอนใช่ไหมหาดีทิพย์ศรีสังใช่ไหม มีปัญหากับน้อง กูอะไรประมาณเนี้ย ก็เลยทำให้เขามีพลังในวันนั้นก็เลยหนูรู้สึกว่าหนูเหมือนโดนลุมเพราะเป็นพื้นที่เขาแล้วหนูทำอะไรผิดหนูจะไปร้องเพลงแล้วยังไงคะ หนูต้องอายต่อหน้าผู้คนโดยที่หนูไม่รู้เรื่องอะไรประมาณเนี้ยค่ะ
ขออนุญาตเอ่ยชื่อคุณวิลลี่แล้วกันเนาะเป็นข่าวทราบกันแล้วแหละว่าเป็นเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ทราบเหตุผลที่เขาด่าเราไม่ให้เราขึ้นเวทีหรือกันท่าเราตามที่เรารู้สึก
แบบนั้นไหม
ไหม
จำได้ว่าทำไมถึงเป็นอย่างนั้นโดยปกติเขาจะเป็นคนที่มีปัญหากับทุกคนแล้วก็ชอบไปพูดลับหลังใช้คำพูดเรียกคนว่าไออีทีเนี้ยหนูมาเจอคำว่า อี หนูก็เลยคิดว่าอ๋อสิ่งที่เราดีด้วยมาตลอดเนี่ย นั้นเราไม่คบกันดีกว่า ก็เลยไม่คุยกับเขามาประมาณ2 ปีแล้วคนที่อยู่บุคคลที่หนูใช้ชื่อในที่หนูลงบันทึกเอาไว้เนี่ยก็ โดนเขาว่าเหมือนกันรวมกับหลายๆท่านที่โดนเรียกแบบนี้มันเหมือนเป็นการ คนที่ดีกับเขาทุกคนก็โดนหมดเราก็เลยไม่ยุ่งกับเขากันบังเอิญคนนี้คนนั้นคนนี้คุยกันอ๋อโดนเหมือนกันนะพี่อ๋อน้องโดนเหมือนกันเหรอแค่นั้นเราก็เลยไม่คุยกัน เวลาที่เราไปไหนมาไหนกับบุคคลพี่ๆพวกนี้เราเวลาถ่ายรูปอาจจะทำให้เขาเกิดแรงบันดาลโทสะทำให้รู้สึกหมั่นไส้อย่างเงี้ยหนูไม่ทราบทีนี้พอไปเป็นพื้นที่ของเขาปุ๊บ มันก็เกิดมี power ขึ้นมามีแรงมีอะไรอย่างเงี้ยก็เลยเรามาคนเดียว ก็เลย หนูโดนก่อน
ได้อ่านข่าวที่ทางคุณวิลลี่ได้ให้สัมภาษณ์สื่อต่างๆไหมคะเพราะว่ามันเหมือนจะหนังคนละม้วนเลยเหตุการณ์มันน่าจะเกิดจาก คนมองว่าเข้าใจผิดกันหรือเปล่าเพราะว่าเขาอธิบายว่า ด้วยความที่มันเหมือนกับว่ามีการเปลี่ยนแปลงคิวกระทันหันจากที่จะเป็นคิวของแหวดสีขึ้นคุณจอยขึ้นแล้วก็ตอนนั้นคุณกำนันพุกที่เป็นเจ้าภาพ ขึ้นไปร้องเพลงใช่
เขาร้องอยู่
อ๋อ
เขาทำหน้าที่พิธีกรอยู่เขาก็เลยไม่สามารถที่จะเบรกได้ก็เลยส่งสัญญาณมือให้กับ แหวดสีอะว่าแบบอย่าเพิ่งขึ้นรอก่อนอะไรอย่างเงี้ย
แหวด
อ่า
แล้วอยู่ดีก็กลับมาเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้น
เป็นเรื่องกัน
ความเป็นจริงนะคะจากปากจอยแล้วก็จากปากบุคคลเนี่ยให้ฟังจากจอยคนเดียวส่วนในตัวเขาเนี่ยเขามีสิทธิ์ปฏิเสธ เพราะว่าเวลาที่หลังจากหายเมาเนี่ย อะไรก็พูดได้นะคะทีเนี้ยบุคคลที่หนูเอามาในวันนี้เป็นคนที่มีตัวตนและก็เป็นคนที่อยู่ในงาน เพราะฉะนั้นเขามีสิทธิ์ที่จะปฏิเสธมีสิทธิ์ที่จะพูดอะไรก็ได้ค่ะ
ก็
แต่หนูจะร้องก่อนวงใหญ่ขึ้น แต่เพียงแต่ว่าพอวงใหญ่ลงแล้วเขาสลับคิวกันอยู่สุดท้าย ก็มีการเหมือน sound check อะเปลี่ยนใหม่ในช่วงที่ sound check ท่านกำนันเนาะ กำนันก็เลยขึ้นไปร้องเพลงก่อนแต่เขาทราบแล้วว่าร้องแค่3เพลงแล้วเขาจะลงเขาเป็นระดับผู้ใหญ่จังหวัดเขาจะลงเพราะจะมีคิวมาร้องเพลงต่อจากเขาแต่ไม่รู้คุณเป็นใคร คุณไม่ให้ดิฉันขึ้นอะไรประมาณนี้ มันก็เลยเกิดเหตุการณ์ว่าเขาไม่ปฏิเสธว่า นายเขาอยู่นะมันไม่ใช่ค่ะ
แปลว่าเขากีดกันจริงถูกไหมคะ
กีดกันจริง
ค่ะ
ด้วยคำพูดอากัปกิริยาทุกอย่างหมดเลย
ด่าทอต่อว่าไล่
แล้วพอแต่ว่า
กีดกันไม่ให้เราขึ้นแสดงแน่นอน
ไม่ให้ขึ้นจน พี่ผู้ใหญ่เขาไปเรียกหนูที่รถว่าต้องขึ้นพี่จะขึ้นได้ไงเดี๋ยวเขาจัดการเองอาจจะมีคำพูดที่เสียงดังแต่ไม่ได้ด่าทอว่าไม่มีใครด่าทอเขาเลยเพราะเรื่องนี้มันเป็นเรื่องของการที่ โดนกระทำไม่ใช่เป็นเรื่องของ เขาเรียกอะไรคนทะเลาะกัน ทะเลาะวิวาทไม่ใช่นะไม่ใช่ทะเลาะวิวาทเป็นคนที่โดนกระทำ เพราะฉะนั้นที่หนูมาพูดในวันนี้ก็คือหนูโดนกระทำให้เกิดความอับอาย
เหมือนในตามข่าวคือมีการแบบคล้ายๆจะเข้ามาทำร้ายอะไร
ใช่เขามีการพุ่งตัวว่า อะไรประมาณเนี้ยในความหมายของผู้ชายที่เมาแล้วฮึกเหิม
อ่า
อยากจะเข้ามาหนูไม่ทราบว่าจะเข้ามาตบตีมาผลักมาแกล้งทำหรืออะไรเนี่ยแต่ณตอนนั้นหนูรู้สึกว่าหนูหวาดกลัว จากผู้ใหญ่ท่านหนึ่งจากเขาจากความอายอยากร้องไห้แล้วก็อยากกลับบ้านหนูคิดแค่นี้
ก็คือเรายืนยันว่าเขาเมาใช่ไหมคะเพราะเขาบอกว่าเขาไม่ได้เมาเขาดื่มแต่เขาไม่ได้เมา
เขาเมาแน่ๆหนูถึงบอกว่าความจริงเนี่ยหนูพูดในวันนี้มันเป็นความจริงทั้งหมดเพราะมันอยู่ในสำนวนของ คดีความเพราะฉะนั้นหนูจะไม่เอาตัวหนูเนี่ยไปพูดโกหกแต่เขาพูดเนี่ย เขาไม่มีหลักฐานอะไรแต่หนูพูดหนูมีหลักฐานบุคคลณวันนี้หนูเนี่ยพูดความจริงค่ะ หนูแค่รักษาศักดิ์ศรีในวันนี้ที่ หนูโดนกระทำแค่นั้นเองแล้วก็ อย่าเรียกร้องสิทธิสำหรับผู้ที่เป็นศิลปินหรือเป็นดาราถ้าเกิดเราไปร้องเพลงที่ไหนที่มันมีความรู้สึกว่า ต้องโดนแบบเนี้ยจะทำให้เราหวาดกลัวหนูก็แค่รู้สึกว่าอยากเรียกร้องสิทธิให้ตัวหนูและก็ศิลปินทั่วไปด้วยค่ะ
ขึ้นนะอะไรเงี้ยมี
ทุกคนทราบค่ะว่าอย่าเพิ่งขึ้นเพราะ sound check ก็ยังไม่เสร็จ
อ่า
เขาก็แค่แบบเดี๋ยวขึ้นนะการที่บอกว่าอย่าเพิ่งขึ้นกับมา งานนายหัวมันต่างกันนะพี่
เออ
กิริยาอย่างนี้มันเป็นกิริยาที่มีความยิ่งใหญ่
เรารู้สึกว่าเขากลางอะไรเงี้ยเหรอคะ
มันเป็นประมาณแบบนั้นเขาจะบอกว่า เมาไม่เมาเขาพูดได้ แต่คนทุกคนที่เห็นอยู่ในตรงนั้น 20-30 คนและบางท่านเนี่ยไม่หนูไม่รู้จักเนี่ยถ่ายคลิปไว้แล้วถ้าเกิดว่ามันมีคดีขนาดเนี้ย ถ้าสามารถส่งหลักฐานมาให้ได้ก็ส่งมาที่จอยได้เลยนะคะเพราะว่าไม่ได้มีกล้องวงจรปิดมันเป็นเรื่องของ เวทีโล่งแจ้งนะฮะ แล้วก็ไม่รู้จะเอา ตรงเอาเราเนี่ยไปมีเรื่องกับเขาทำไม
เหตุปัจจุบันทันด่วนใช่ไหม
มันเป็นเหตุชุลมุนมันไม่มีคลิปอะไรหรอกพี่มันไม่ใช่เรื่องของการเตรียมการในความรู้สึกเขาอาจจะคิดว่ามีเรื่องแต่ความรู้สึกหนูคิดว่าถ้าคนแบบนี้หนูไม่ยุ่งมันคนละมุมกัน
คนละอย่าง
เขาไม่ถูกใจเรา
เขาผิดใจของเขาคนเดียวไม่ใช่หนูไปทะเลาะกับเขาหนูไม่เคยทะเลาะกับเขา แต่เป็นเรื่องที่ หนูจัดงานแล้วเนี่ยหนูให้อีกคนนึงเป็นพิธีกรเพราะว่าเขาเนี่ยขึ้นไปเป็นพิธีกรแล้วก็ ไปไถตัง ผู้ใหญ่ของหนูอะหนูให้ขึ้นไปมอบกระเช้าด้วยเนี่ยเขาบอกเขาเป็นพิธีกรตลกเขาก็ต้องได้ตังค์เหมือนกันนะ แล้วก็ทำให้เขาต้องจ่ายตังค์แล้วมันเหมือนหนูแบบหลอกผู้ใหญ่ไปโดยเสียตังค์อะ หนูก็เลยบอกโอเคถ้าเป็นอย่างเงี้ยงานต่อไปไม่ต้องมาก็อาจจะมีความโกรธแค้นตรงนี้หนูไม่ทราบเราเคยไปเจอกันก่อนหน้านี้หนึ่งงาน ก็เขาก็ครับพบจอยบียอนด์ครับเขาลงไปหนูก็สวนขึ้นมา ก็มันก็คือคนไม่พูดกันก็คือแค่นั้นแต่ไม่คิดว่างานนี้มันทำไมถึงยิ่งใหญ่ไม่ทราบเหมือนกันน่ะเขาทำอุกอาจต่อหน้าสาธารณชนในสถานะที่หนูเป็นศิลปินนักแสดงหนูเป็นนางเอกเก่าแล้วหนูก็ทำธุรกิจด้วยมันไม่สมควรที่จะต้องมีเรื่องที่จะมาโดนด่าต่อหน้าคน ถ้ายกหูมาเอ้ยมึงเราอาจจะไม่ถือ แต่นี่เขารู้ว่ามันมีประชาชนเท่านี้แล้วก็จะด่าอย่างนี้เพื่อจะให้อย่างนี้หนูจะให้เป็น case study ว่าทำแบบนี้กับทุกคนมันไม่ได้ เพราะฉะนั้นหนูก็เลยต้อง ดำเนินคดีให้ถึงที่สุดอะไรประมาณนี้
ตอนแรกไม่ติดใจนะพี่ เพราะว่าเขาอะได้โทรมาขอโทษหนูแล้ว หนูก็คุยกับพี่จอยแล้ว แล้วหนูก็คุยกับเขาแล้วว่า พี่โทรมาขอโทษหนูแล้วก็คือจบที่หนู ในส่วนของหนู แต่ถ้าส่วนของพี่จอย ถ้าพี่จอยจะให้หนูไปเป็นพยาน หนูก็ต้องไป ถ้าพี่จะโกรธ พี่จะไม่คบหนูต่อ อันนี้แล้วแต่พี่นะ เขาก็บอกว่าถ้ามึงไปเป็นพยาน กูก็มีพยานนะ หนูก็เลยบอกว่า อ้าว ก็แล้วแต่พี่สิ พี่ก็ต้องมีพยานของพี่สิ เขาก็บอกว่า <laughs> หนูจะพูดว่าไงดี ได้ใช่ไหมคะ เขาบอกว่าพยานของเขาอ่ะ เดี๋ยวนายกหาให้ มึงจะเอาสักกี่คนล่ะ 20 คน 100 คนเขาก็หาให้กูได้ ในงานนั่นแหละ หนูก็เลยบอกว่า อ้าว ก็แล้วแต่ หนูก็เลยบอกเขาอย่างนี้ แต่ที่หนูไม่แจ้งความ เพราะว่าเราเห็นเขาเป็นพี่ชาย แต่นี่ก็เป็นพี่สาวหนู หนูก็ทิ้งไม่ได้ เพราะหนูก็เอาเข้ามาด้วย หนูก็ทำงานกับเขาด้วย หนูก็บอกพี่จอยแล้วว่า หนูไม่ทิ้ง หนูยังเสียใจอยู่ตอนนี้ค่ะว่า หนูพาพี่ไปเจออะไร ตอนที่เขามาด่าหนูก่อน เขาผลักหัวหนูก่อน แล้วหนูก็ถอยออกมา แล้วก็มายืนอยู่ข้างพี่จอย แล้วหนูก็ผลักพี่จอยไว้ข้างหลังว่า พี่ไม่มีอะไร พี่อยู่หลังหนูไว้
เพราะเขาก็จะพุ่งมาเขาจะพุ่งมา
ใช่พี่อยู่ข้างหลัง ไม่มีอะไร ไม่มีอะไร เดี๋ยวหนูเคลียร์เอง หนูก็บอกพี่จอยแบบนี้ และ
เขาด่าแหวดว่าไงอะ
ค่ะ
ครั้งแรก
ครั้งแรกๆเลยเขาบอกว่า อี เพราะมึงอ่ะ มึงตัวเดียวเลย ขอตรงๆนะหนูขอตรงๆ อันนี้รอบแรกนะคะ รอบแรกที่ว่ายังไม่มีพี่ชายที่พี่ชายอาปาเช่ที่มาช่วยหนู ตอนนี้รอบแรกยังไม่มีใครอยู่ตรงนั้น ก็มีหนูกับพี่จอย เขาก็กันอยู่ตรงนั้นนะคะ เขาบอกว่า เพราะมึงอ่ะ ด่าพอด่าหนูเสร็จ เขาก็มาด่าพี่จอยต่อ พอด่าพี่จอยเสร็จเขาก็ด่าหนูต่ออีก เพราะมึงคนเดียว มึงคนเดียวเลยอีแบบ เพราะมึงก็รู้ว่ากูไม่ถูกกับมัน มึงยังเอามันมา เอ๊ะ ในใจเราคิดแล้ว เฮ้ย ก็มึงเคลียร์กับผู้ใหญ่ เคลียร์กับผู้ใหญ่แล้ว เคลียร์กับพี่ก๊อฟแล้ว มาด่ากูทำไมวะ อะไรเงี้ย เราก็คิดอยู่ในใจ ไม่จบ แกก็ยังด่าด่าด่าไปเรื่อยๆ จนพี่จอยบอกว่า กลับ
เออ
พี่จอยหันตูดกลับไปเลย แล้วหนูก็เลยบอก อ้าว หัวหน้ากลับแล้วนี่ อยู่ทำไมล่ะ หนูก็เลยหันกลับพร้อมพี่จอยแต่เสียใจ
เราไม่ได้ไป
ร้องไห้ หนูร้องไห้เลยนะ แต่พี่หนูว่าอึบเก่งมาก ไม่ร้อง แต่ขึ้นรถไปแล้ว แต่หนูว่าอึบอยู่ตรงนั้น เพราะว่าพี่ก๊อฟอะวิ่งมาบอกว่าแหวกใจเย็น แหวก ยังไงแหวกกับจอยก็ต้องได้ขึ้นเวที แหวกยืนอยู่ตรงนี้ แหวกห้ามไปไหน แต่น้องๆอะค่ะ ก็มากอดให้กำลังใจกัน ใช่แดนเซอร์
มันก็ไม่อยากจะร้องแล้วเนาะมัน
มันไม่อยากร้องแต่ว่ามันไม่ไหวจริงๆ ไม่ได้ด่ากลับเลย
ไม่ด่าเลย
ยืนเงียบมาก พยานมี พยานนี่ก็คือเพื่อนของพี่เขาด้วย อย่างพี่สมชายเคยบอกหนูว่า ถ้าเรายังกินเหล้าในวงเหล้า นั่นนู่นนี่อ่ะนั่นคือในวงเล่าแต่ณตอนนั้นคุณกำลังโกรธอยู่
คือเขาด่าเราแน่นอนไม่ใช่หยอกเล่น
พี่ว่าไงณเวลานั้นหนูควรทำยังไง
แล้วทำไมของพี่แบบถึงไม่เอาเรื่องเขาด้วยเขาด่าเราขนาด
เขามาขอโทษหนูไง แต่เขาไม่ได้ขอโทษพี่จอย
แล้วเขาไม่ยอมด้วย
ใช่
เขาพูดว่า
เขาบอกว่า
เขาจะไม่ยอมขอโทษ
เขาบอกว่าเขาไม่ผิด หนูก็ไม่เข้าใจว่าหนูก็เลยบอกว่าพี่แต่พี่ผิดนะ หนูพูดกับเขาว่าพี่ผิดนะ เพราะว่า พี่ด่าเขา พี่พลาดมากงานนี้ถ้าพี่ด่าหนูแค่คนเดียวมันคือจบแต่พี่ไปด่าเขา
ผีทำไมทำแบบนี้ทำไมคุยกันไม่รู้เรื่องหรือก็คุยกันแล้วไง อะไรก็พูดประมาณเนี้ย
แต่ทางพี่ได้กระโชกโคกห้ากระตะคอก
พูดจาไม่ดีกับเขาเหมือนที่เขาให้สัมภาษณ์ไหมคะ
พูดจาไม่ดีใส่เขาไหมครับ
คือในขณะ <coughs> กันที่เหตุเกิดในนั้นไม่ได้พูดดีแบบนี้ก็พูดตามภาษาเรานะเฮ้ยทำไมมึงพูดกันไม่รู้เรื่องหรือ
แข่งกับ
ก็พูดกันแล้ว
แข่งกับเสียงดนตรี
ใช่ไหม
ถามว่าตะคอกไหมก็คงไม่น่าจะได้ตะคอกเพราะว่ามันต้องคุยเสียงดังพี่
มันอยู่ข้างลำโพง
เพราะมันอยู่ข้างลำโพงเลยอ่ะเพราะว่ามันเป็นทางขึ้นอย่างเงี้ยค่ะ
ไปอยู่ก็บอกว่าก็คุยกันรู้เรื่องแล้วนี่ทำไมทำแบบนี้อีกใช่ไหมถ้ามันไม่ขึ้นถ้าเขาไม่ขึ้นน้องไม่ขึ้นก็เสียหาย ก็มาในนามของพี่ แล้วก็ถ้าพี่ไม่มาดูแลเขากลับไปแล้วทั้งน้องสองคนจะว่าอย่างไรเราก็ได้ถามเขาแล้วว่ามีปัญหาอะไรไหม เขาก็ได้บอกสรุปเนี่ยเขาเราบอกว่าถ้าลูกพี่มีความคิดเห็นเป็นอย่างนี้ผมก็ให้เกียรติลูกพี่ก็ไม่เป็นไรก็เอามาได้ เราก็บอกว่าโอเคถ้าตามนั้นก็ไม่น่ามีปัญหาอะไร ไม่ใช่ว่าน้องก็ไปโดยพละการอย่างที่เขาพูดไม่ใช่
ก็ขอให้เจอกันแล้วแบบเหมือนฝุ่นกันเป็นเงาผ่านกันแล้วกันไม่ต้องแบบว่าต้องทะเลาะกัน
ในข้อเท็จจริงในฝ่ายที่ผมฟัง ก็เราก็ฟังพร้อมกันคือว่า ลักษณะนี้เป็นการคุกคามอย่างแน่นอน การที่ชอบกันหรือไม่ชอบกันเนี่ยมันเรื่องของสิทธิ์ก่อนมันไม่ควรที่จะไปคุกคามใครถูกไหมครับ อันนี้มันคุกคามด้วยความใช้คำพูดก่อนคำพูดรุนแรงด่าทอแต่ไม่พอมันคำพูดที่สองชุดที่สองคือคำพูดที่ทำให้เขา รู้สึกแบบ อับอายขายหน้าด้อยค่าตัวเองใช่ไหม คำพูดการกระทำที่สามคือเรื่องของการ ใช้กำลังหรือเปล่าใช่ไหมครับวันนั้นเห็นว่ามีการเดินเข้าไปหาลักษณะคุกคามอ่ะ แล้วมีการที่แบบมีคนห้ามไว้โอเคเราก็ไม่รู้ถึงขนาดนั้นไอ้นี่เราก็ต้องว่ากันต่อไปแต่ในเชิงกฎหมายอ่ะ มันไม่มีใครที่มีสิทธิ์ทำแบบนี้กับใคร ชอบหรือไม่ชอบก็ไม่ควรจะทำทีนี้เรื่องของเนี้ยเราก็ต้องใช้กฎหมายในการจัดการอยู่แล้วเพราะว่าคุณจอยเนี่ยแกถูกคุกคามอย่างแน่นอนนะครับแกกระทำที่แกกระทำเนี่ยถูกกระทำเนี่ยเป็นการละเมิดต่อกฎหมายอย่างแน่นอนส่วนเรื่องของข้อหานั้นน่ะ เราจะรวบรวมกันอีกทีหนึ่งว่าข้อหานะมันคืออะไรบ้างนะครับ อันไหนยอมความได้ก็แล้วแต่คุณจอยว่าจะยอมความหรือไม่ยังไงถูกไหมครับ ส่วนที่มันยอมความไม่ได้เนี่ยมันก็มี มันก็ต้องว่าไปตามกระบวนการยุติธรรม
อย่างนี้อะไรแบบเนี้ย แล้วจะเรียกร้องค่าเสียหายด้วยไหมครับพี่จอยครับ
หนูเดี๋ยวให้พี่ทนายไปเรียนให้ก่อน
เขาเรียกแน่นอน เขาเรียกแน่นอนใช่เพราะว่า
เรียกแน่ใช่ไหม
คือความผิดน่ะที่เราแจ้งความร้องทุกข์เนี่ยเราใช้คดีอาญาเดินเป็นหลัก นะครับ ถ้าผิดจริงสารภาพหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ย ฐานความผิดเสียหายจากอาญาแน่นอน อีทีนี้มันเกี่ยวพันกับความเสียหายทางแพ่งว่าคุณจอยพิสูจน์ได้แค่ไหนว่า เธอจะเสียหายแค่ไหนนะครับถ้าเกิดพิสูจน์ได้เสียหายเป็น หลักแสนหลักล้านก็ว่าไปตามนั้น ถูกไหมครับส่วนเรื่องจากการจะจำคุกหรืออะไรเท่าไหร่ก็ว่ากันเพราะว่า ในการดำเนินคดีปกติเนี่ยการจะพิพากษาแบบไหนอะไรเนี่ยมันต้องเกี่ยวเนื่องกับว่าเขาชดใช้มาเพียงพอที่เขาจะสำนึกหรือเปล่า ก็ว่าไปตามนี้ตรงนี้มันเป็นขั้นตอนที่ ผู้พิพากษาอัยการแล้วก็ทนายความจะทำงานด้วยกัน
แสดงว่าคุณจอยก็มีในใจเหมือนกันว่าจะฟ้องแพ่งจะเรียกร้องค่าเสียหายใช่ไหมคะ
ในใจแล้ว
ตอนนี้อยู่ยังไม่ทราบว่ามีเรื่องมีความผิดอะไรบ้างเพราะว่าแค่อยากจะมาชี้แจงให้ทุกท่านรู้ว่า เวลาคนเราที่จะไปทำอะไรก็แล้วแต่แล้วมันเกิดความอายหรือความเสื่อมเสียเนี่ยอย่าทำแบบนี้กับคนอื่นแต่เรื่องราคาค่างวดเนี่ยหนูไม่ได้คิดหนูก็ไม่ทราบต้อง เป็นเรื่องของพี่ทนายว่าทำอะไรได้บ้างอะไรเงี้ยเพราะหนูจริงๆหนูไม่ได้ตั้งใจจะมีเรื่องกับใคร ในปกติที่เกิดมาจนถึงณวันนี้ก็ไม่เคยมีใครมาชี้หน้าด่าหนูเพราะว่าถ้าคนประเภทแบบ หยาบคายเงี้ยหนูไม่คบเลย แต่ณตอนนี้ก็เลยไม่ได้คิดว่าหนูจะต้องเอาอะไรจากเขาไหมเนี่ยหนูคิดไม่ออกจริง 3-4 วันนี้หนูมึนไปหมดอ่ะ
เดี๋ยวขอเพิ่มเติมนิดหนึ่ง ไอ้การหมิ่นประมาทคนหรือไปด่าทอคนเนี่ยโอเค ตามหลักของเราเนี่ยมันคนมันก็เสมอกันทั่วกันใช่ไหม แต่คุณต้องคิดว่าไอ้การที่ไปด่าทอศิลปินน่ะ ที่กำลังจะขึ้นเวทีอ่ะ สิ่งที่เสียหายเนี่ยมันไม่เสียหายแค่ไปด่าเขาอย่างเดียวนะ เราจะรู้ว่าศิลปินเนี่ยก่อนจะขึ้นเวทีต้องมีอะไร อารมณ์ ศิลปินเนี่ยเฮ้ยสมาธิ เพื่อจะไป entertain ใช่ไหม ถึงเวลาขึ้นไปเนี่ย อารมณ์มัน drop ความสามารถในการ entertain มันต่ำลงพอต่ำลงปุ๊บคนดูเขาก็ เฮ้ยอะไรวะ คุณภาพเขาก็ต่ำเนี่ยคนนี้เป็นความเสียหายทั้งหมด ไม่ใช่ว่าเฮ้ยไปด่าใครด่าใครก็ได้มันไม่ใช่
ใช่ใช่
ความเสียหาย ในฐานะของคนมันเท่ากันก็จริง แต่อาชีพของเราเนี่ยมันเสียหายไม่เท่ากันโอเคนะ
มีตัวเลขในใจบ้างไหมคะถ้าพอถึงจุดนั้นจะ เรียกเท่าไหร่ดี
อย่าหนูไม่มีตัวเลข
ยังคำนวณอยู่ครับต้องคำนวณก่อน
ยังมึนอยู่
เพราะว่ามันไม่ได้ประเด็นอยากได้เงิน
ใช่
ประเด็นนี้คือหนูอยากเรียกร้องสิทธิของความเป็นศิลปินหรือเป็นคนสาธารณะให้กับศิลปินคนอื่นที่จะโดนแบบหนูเป็นตัวอย่าง case study ไม่ได้คิดเรื่องจำนวนเงินจริงๆเพราะมันไม่ได้แล้วก็ไม่ได้มีความโกรธแค้นส่วนตัวที่จะต้องเอาให้หนัก อันนี้มันเป็นเรื่องของให้พี่ๆหรือทุกท่านที่ฟังเนี่ยเขาตัดสินเองมันไม่ใช่ความผิดที่หนูจะต้องสามารถบอกกับเขาได้ว่าเขาผิดเยอะผิดน้อยอะไรประมาณนี้ แต่สิ่งหนึ่งที่หนูมีความรู้สึกเสียใจก็คือจะไม่ขอโทษกับการกระทำที่ตัวเองทำแบบมันแย่มากอย่างเงี้ยอันนี้มันดูเสียใจมากนะคะ ก็ไม่อยากให้เขาทำแบบนี้กับคนอื่นแล้วก็ไม่อยากให้คนอื่นหรือสถานที่พื้นที่อื่นเป็นแบบนี้เหมือนหนูเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ย
สุดท้ายแล้วอยากบอกอะไรถึงคุณวิลลี่หน่อยไหมคะ ไหนๆเขาก็ไม่อยากขอโทษเราแล้ว
อ๋อก็ไม่ได้ฝากบอกเขาเป็นส่วนตัวนะก็แค่บอกว่าการกระทำนะคะไม่ว่าจะเกิดจากการมีสติหรือไม่มีสติก็ดีผลของการกระทำที่เราทำไปแล้วมันมักจะย้อนกลับมากับตัวเองทำให้มันเกิดความเสียหายอย่างที่เขาเป็นอยู่ณตอนนี้ ไม่ว่าคุณจะหลีกเลี่ยงใช่หรือไม่ใช่ก็ตามแต่ถ้าวันไหนที่พิสูจน์ได้นั่นหมายถึงก็ต้องยอมรับกับสิ่งกับการกระทำอันนั้นค่ะ
โอเคจ้ะขอบคุณมาก
เอาจริงๆพวกเราก็ไม่ได้อยากเป็นข่าวนะพี่ เราพยายามเงียบ เราพยายามเงียบแล้ว แต่พี่เป็นคนให้ข่าวก่อนนะ
พี่สาวใช่ไหม
ถูก
พี่สาว
ไม่เขาก่อนเขาก่อน
พี่สาว
อ่า
เขาก่อน
เขาก่อนเขาก่อน แล้วก็พี่ฮายอ่ะเขาก็รับรู้จากพี่จอย หนูไม่เคยเล่าอะไรให้พี่ฮายฟังเลย จนมันเกิดเรื่อง พี่จอยก็บอกว่าทำไมไม่เล่าให้พี่สาวฟัง หนูก็บอกว่าหนูน่าจะเคลียร์ได้
แต่พี่ไม่ได้เล่าเขาฟังพี่เล่าให้ครูฟัง
ให้ครูบอยฟัง แล้วครูบอยก็ไปสื่อสารให้พี่ฮายฟัง แล้วหนูก็บอกว่าไม่เป็นไรหรอก ไม่น่ามีปัญหา เดี๋ยวหนูเคลียร์ได้ ตรงเนี้ยไม่น่ามีปัญหาหรอกเจ๊ไม่ต้องถึงเจ๊ เขาก็บอกว่า มันว่าอะไรบ้าง หนูก็เล่าไปอย่างที่พี่ หนูไม่ต้องด่าแล้วเนาะ
เออ
ค่ะ เขาก็พูดอย่างนั้นเลย
เต็มอกไปหมดแล้วจ้ะ
พี่ตกใจเพราะหนูมองพี่ใช่ไหม หนูก็พูดไปอย่างนั้นแหละค่ะ แล้วเขาก็บอกว่า มึงยอม
เออ
แต่กูไม่โอเค เหมือนมันเหยียบหน้ากูเลยนะตอนเนี้ย มันด่ามึงก็เหมือนด่ากู มันทำให้จอยก็เหมือนทำศิลปินคนอื่น
อืม
เขาพูดแบบนี้ เขาบอกว่า เดี๋ยวต้องทำให้เป็นตัวอย่าง จริงๆแล้วเขาไม่ได้อยากเปิดเผยชื่อหรอก แต่ณตอนนั้นน่ะหนูเข้าใจว่าพี่ไฮก็ต้องโกรธ
แสดงว่าเจ๊อารมณ์เสียเลย
ก็ไม่น่ารอดนะคะพี่ ก็น่าจะเสียนะ
ไม่ แต่คำมันรุนแรงมากจนแบบมัน
มันเอาจริงๆหนูรับได้นะ
คนโกรธกัน
เพราะหนูก็เป็นคนพูดคำหยาบอยู่แล้ว แต่ณตอนนั้นมันหยาบจนแบบ พี่กูก็ไม่เคยทำแม่ก็ไม่เคยด่าขนาดนี้
ไม่มันอยู่ในช่วงอารมณ์
มันอยู่ในช่วงอารมณ์ด้วย
ถ้าสมมติเราด่ากันเนี่ยเป็นเพื่อนกันด่ากันได้แต่นะการชี้หน้าการ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
มันไม่ใช่ด่าคือการใช้อารมณ์
โมโหเนี่ยมัน
ใช่ค่ะแล้วหนูเสียใจตรงที่ว่าที่เขาพุ่งเข้ามา
เริ่มมากแล้ว
อืม
ถ้าหนูไม่ได้พี่อาปาเช่ พี่ชายหนูดึงเขาไว้หนูก็อาจจะเจ็บตัว
อืม
โดนแล้วนิดนึง
โดนไปก่อนหน้านั้นก่อนที่ทุกคนจะเห็น
โดน นิดนึง
<laughs> พอพี่จอยอยู่กับหนูก่อนหน้านั้น
เบต้านิวครบสบทุกข่าว